สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามากินขนมโบราณกันนะคะ เป็นของจีนนะคะ เป็นขนมบ๊ะจ่างนะคะ แล้วก็ขนมกี่จ่างนะคะ แต่บางคนก็เรียกขนมจ้างนะคะ พี่ก็เรียกขนมจ้างค่ะ เขาจะขายคู่กันเทศกาลบ๊ะจ่างนะคะ บางคนก็จิ้มกับน้ำตาลนะคะ หรือไม่ก็น้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันค่ะ แต่วันนี้พี่กินกับกาแฟนะคะ เดี๋ยวชิมกาแฟร้อนๆก่อนค่ะ ชิมบ๊ะจ่างกันก่อนเนาะ พี่อันนี้ลูกละ25 บาทนะคะ ก็ขนมจ้างก็โลละ100ค่ะ เดี๋ยวนี้โลละ100ถ้าพี่เข้ากรุงเทพนะคะ พี่จะกินของวราพรลูกละ60อ่ะเพื่อนๆลองชิมเราไม่ได้กินบ่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ น่ากินเนาะ ของวราพรก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวพี่ชิมอันนี้ก่อน อันนี้พี่ซื้อใส่ตู้เย็น2 วันแล้วค่ะ มีโอกาสก็เอามากินวันนี้แหละนะ แล้วก็ขนมจ้างก็จะมีแบบลุงเขาบอกเขามีรสเข้มข้นกับรสธรรมดา เดี๋ยวอันนี้ดูรสธรรมดาก่อน พี่เอารสเข้มข้น พี่ชอบกินอะไรที่มันเข้มๆมา ก็เลยอันนี้เรารสธรรมดามาก่อน ก็จะเป็นข้าวเหนียวอะค่ะ เมื่อก่อนเขาจะใส่น้ำด่างที่ทำมาจากทุเรียนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้น้ำด่างก็มีขายทั่วไปแล้ว ไม่ต้องมาตากเปลือกทุเรียนมาทำนะคะ เมื่อก่อนกินจะแรง อันนี้สีจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาอีกสีหนึ่ง หากินยากแล้วค่ะ ถ้าพี่ออกตลาดสายอ่ะ พี่ก็เห็น แต่พี่ชอบไปตลาดเช้าๆ ตี 5อย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ รสเข้มข้น แต่สีมันก็ต่างกันเนาะ รสเข้มข้นน่าจะเข้มอ่ะ แต่ไม่ได้เข้มอะค่ะ นี่ มากินขนมจ้างกันค่ะ มันก็จะเหนียวมือไงเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ชิมรสเข้มข้นก่อน เหมือนข้าวเหนียวที่เรากินใส่น้ำแข็ง ขนมหวานนะคะ ตอนเด็กๆอ่ะ น้ำแข็งใสอะค่ะ พี่จิ้มน้ำตาลนะคะ กินกับกาแฟ เพื่อให้มันตัดรสหน่อย เพราะว่า กินกับน้ำผึ้งมันก็จะได้อีกรสชาติหนึ่ง หอมๆ เพราะว่าเขาจืด ถ้าไม่ได้กินกับกาแฟมันก็จะจืด แต่นี้พี่จะจิ้มกับน้ำตาล ก็อร่อยค่ะ หากินไม่ค่อยได้ เขาว่าทางใต้จะมี อันนี้รสดั้งเดิมก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นน้ำด่างค่ะ แต่ถ้าถามพี่อะ รสดั้งเดิมอร่อย เดี๋ยวมาชิมบ๊ะจ่างกันบ้างนะคะ เมื่อวานพี่จะเล่าว่าพี่ไปเต้น แอโรบิก เนื่องจากร่างกายเรามันเต็มที่นะ พักผ่อนเต็มที่ กินยา ฉีดยา เต็มที่อะ เมื่อวานเต้นแอโรบิกแบบลืมแก่ไปเลย เมื่อวานจังหวะสนุกจังหวะมัน เต้นชั่วโมงหนึ่งลืมแก่ไปเลย กลับมาบ้านหิวข้าวอะดิ กลับมาบ้านหิวข้าว เข้าบ้านมา โอ้ หิวมาก พี่ก็ หาอะไรกิน อู้ กว่าจะทำนู่นนี่นั่นเสร็จ เมื่อคืนก็ ดึกเหมือนกัน หิว เมื่อคืนน่ะ ถ้าพี่มีเวลา พี่ก็นั่นแหละค่ะ หาเวลาไปออกกำลังกาย เมื่อวานว่าจะไม่ไปอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าร่างกายเราพร้อมปั๊บพี่ก็ไป โหเต้นสนุก เมื่อวานเพลงสนุกมากเลย เมื่อวานพี่นั่งทำเขาฤาษีไงคะ ที่นกมันจิกของพี่ไปอ่ะ มันมาตลอด เมื่อกี้ก็มาแต่เช้าเลย พี่ก็เอ้ยไม่ไปดีกว่า เนื่องจากมันนั่งแล้วมันก็ติดพันอ่ะเนาะ เมื่อวานพี่ไม่ได้ไปหาแม่ เราเป็นไข้อะ เราก็ไม่ค่อยได้ไป ไปแป๊บๆอะค่ะ แล้วกลับ แต่เมื่อวานไม่ได้ไปเลย ก็ว่าจะไม่ไป ออกกำลังกาย ทีนี้นึกอะ สละเวลาแป๊บหนึ่ง ไป 4 โมงเย็นก็อาบน้ำสระผม เตรียมตัวไป เข้าบ้านมาก็ทุ่มกว่านิดๆ สุขภาพเราไง เพื่อนๆ พี่ก็เลยไป กินต่อ กินไปโม้ไป หาเพื่อนคุยไง พี่หาเพื่อนกินข้าว พี่ทำคลิปอะ เหนียวหนึบเจ็ดมือ มีอยู่ร้านเดียวในบ้านโป่งนะคะที่พี่เห็นนะ ลุงเขาเข็นมาขาย เมื่อก่อนโลไม่กี่บาทสมัยพี่เด็กๆแล้วพี่ก็หาซื้อกินไม่ค่อยได้ อันนี้รสชาติถามว่าพอได้ไหมแต่บ๊ะจ่างหาได้ทั่วไปนะคะพอได้ค่ะ ใส่แปะก๊วย แล้วก็ จะมี ที่ขายตามโลตัสนะเพื่อนๆเคยเห็นไหม3 ลูก 100อ่ะ นั่นก็อร่อย รสชาติพอๆของวราพรเลยนะคะ วราพรนะเขาจะขาย พวกแบบบนห้างอ่ะเซ็นทรัลก็หากินยากแต่ถ้าเกิดขับรถก่อนเข้านครปฐมอ่ะบ้านพี่ก็จะมีของวราพรเป็นร้านเลยร้านใหญ่นั่นนะอร่อย แต่ก็จะแพงนิดนึงอะค่ะ เสียงพัดลมมันดังเพื่อนๆไม่รู้เป็นอะไร แจ๊กแจ๊กแจ๊ก อันนี้เขาก็จะมีหมูมีกุนเชียงอะเพื่อนๆนะ ลูกหนึ่งก็อิ่มลูกใหญ่มาก วันนี้พี่ไม่รู้จะกินอะไรข้าวพี่ไปตลาดนัด พี่เดินไปตามหลังนะ สองคนเป็นแฟนกันก็อายุมากแล้วเขาถามกันกินอะไรดีกินอะไรดีกับไข่เจียวไข่กินไหม บางทีบางคนไปตลาดนะยังไม่รู้จะกินอะไรเลย ผลสุดท้ายก็ต้องกลับมากินข้าวไข่เจียวที่บ้านอ่ะพี่ก็เหมือนกันไปก็ไม่รู้จะกินอะไรเช้ามาก็ไม่รู้จะกินอะไร บางทีมันเบื่อนะ แต่พี่ว่าเดี๋ยวเนี่ยสายๆน่ะ สายๆพี่จะออกไปซื้อไอ้นี่ไงเพื่อนๆ ข้าวเหนียว มากินกับข้าวเหนียวทุเรียนที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ พอเราดีขึ้นนะกินได้ละ <laughs> กลับไปกินข้าวเหนียวทุเรียนพี่ไม่ค่อย อยากกินแบบนี้เท่าไหร่นะเพื่อนๆมันชอบติดมือเนี่ย พี่ลืมหยิบส้อมมาไงพอมันติดมือแล้วมันหยิบอันอื่นยากแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะ มันหยิบอะไรลำบาก <laughs> ติดไปหมด เขาจะต้มจนแป้งมันสุก ข้าวเหนียวมันสุกอ่ะ พี่ก็ไม่ค่อยรู้วิธีการทำหรอกแต่อ่านคร่าวๆอ่ะ คนแก่โบราณนะชอบกิน พี่ก็ อันเนี้ยค่ะ ขอบคุณ พี่ขอบคุณเลยนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่ติดตามช่องเล็กๆของพี่นะคะ พูดคุยทักทายนะคะ แล้วก็ สุขภาพเพื่อนๆ <laughs> พี่ก็อยากจะบอกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพอะ พี่เจอใครที่พี่ไปแอโรบิกอะนะคะ พี่ก็จะบอกให้เขาแบบดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ เพราะว่าพอพี่ไม่สบายอะพี่จะรู้เลยว่าร่างกายเราสำคัญที่สุดเลย รถประจำหมู่บ้าน เสียงดังอยู่คันเดียว พี่พยายามทำคลิปเลี่ยงเวลาที่เขาออกมา พี่ก็ไม่ทันสักที ทุกวันเลยอะ วันหนึ่งเป็น 10-20 รอบอะ พี่ก็เบื่อ บ่นเลย บางทีเราต้องทนอะไรแบบนี้ พี่เห็นข่าว อันนี้ก็พูดเลยเห็นข่าวที่ว่าซื้อบ้านอะแล้วเพื่อนบ้านไม่ถูกกัน อู้ตีกันยิงกันไม่ไหว แต่พี่แบบไม่ต้องทนอะ รอบสองรอบเนี่ยบ่นกันทุกหลังเลยเอาขอบ่นหน่อย บ่นกันทุกหลังเลยอะละแวกบ้านพี่นะ ออกไปก็บอกโหบ่นแบบ เสียงรถมันเป็นอะไรที่มันบึ้นแบบมันรำคาญอะแล้วตรงบ้านพี่มันเป็นทางสามแพร่งของพี่นะในหมู่บ้าน มันต้องตีโค้งออกไปบ้านพี่ตรงกับถนนเลยโอ้ยบิดบึ้นอยู่ตรงเนี้ย คือเรารำคาญอะพูดตรงๆ แต่พี่เป็นคนไม่ค่อยอะไรอะแต่ได้แต่บ่นอย่างเนี้ยว่าเรารำคาญ เสียงมันดังแล้วมียายแก่ๆอยู่บ้านน่ะข้ามพี่ไปหลังนึงนั่งสารนอนก็คงสะดุ้งอ่ะเนี่ยค่ะ พี่อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องกลับมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> พี่ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ที่ทักทายกัน แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไว้เจอกับพี่ใหม่คลิปหน้านะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ